ก็กราบสวัสดีนะครับได้รับแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่พิธีการนะครับหนูนาพาโชคเราตอนนี้ก็ เดินขายบัตรขายตั๋วนะครับกับ
หนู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 ชื่ออะไร
ดูของรางวัลนะครับวันนี้ก็คือ โดรนนะครับโดรนราคาราคาพันแปดนะครับ รับพันแปดเราไม่ขายนะครับ เราขายยี่สิบบาทนะครับบัตร ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับกับ หนูนาการกุศลนะครับหนูนาพาโชคนะครับสำหรับวันนี้ก็มาร่วมทำบุญกับ วัดศรีโพธิ์ทองบ้านกระเรียงของเรานะครับนี่นะครับสำหรับน้องหนูนะครับเราเตรียมมาไว้หลายกรงเลยนะครับเผื่อมีตัวไหนเหนื่อยนะครับ มีตัวไหนเหนื่อยล้าเราก็จะได้เปลี่ยนเปลี่ยนออกแล้วก็ เอาตัวที่อยู่ในกรงเข้าไปเสริมแทนนะครับ นี่เป็นการละเล่นนะครับน้องหนูหนูนาพาโชคนะครับ หนูจะออกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะออกเบอร์อะไรนะครับว่า ใครจะเป็นผู้โชคดี กับของรางวัล รายการแรกเปิดฤดูกาลนะครับกับหนูนาพาโชคนะครับ กับการละเล่นนี้ก็ดึงดูดผู้คนเข้ามาได้อย่างมากมายนะครับ เรามารับชมกันเลยนะครับว่าน้องหนูที่อยู่ในกระถังนะครับว่าจะวิ่งเข้าหมายเลขอะไรนะครับ และท่านผู้ชมที่ทุกท่านก็ลุ้นไปกับผมด้วยนะครับ ว่า สายบุญท่านใด จะเป็นผู้โชคดีนะครับ มารับชมกันเลย ฟังคำอธิบายจากคณะกรรมการนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่เคยเล่นการละเล่นแบบนี้นะครับก็ฟังกติกาจากคณะกรรมการนะครับ เข้ารูไหนเอารูนั้นนะครับ <laughs> ครับเรามาลุ้นด้วยกันนะครับว่าหนูจะเข้ารูไหนนะครับ อ้าวหนึ่ง หนึ่งไปแล้วนะครับ สอง สามแล้วเปิดอ้าววิ่งไปแล้วโอ้วิ่งไปแล้วไปแล้วครับ เบอร์เก้าครับเบอร์เก้านี่นะครับหนูนาเข้าเบอร์เก้าครับสำหรับท่านที่โชคดีนะครับ ซื้อเบอร์เก้ามานะครับซื้อเบอร์เก้าซื้อเบอร์เก้าได้รับของรางวัลนะครับเป็นโดรนชิ้นใหญ่นะครับ <laughs> ของรางวัลมาแล้วนี่ของรางวัลมาแล้วครับของรางวัลมาแล้วขายจริงได้จริงนะครับกับบัตรยี่สิบบาทไปแล้วนู่นไปแล้วไปแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านบัตรยี่สิบบาทกับของราคาหลักพันนะครับไปแล้วรายการแรกนะครับหนูเข้าเบอร์เก้านะครับน้องหนูวิ่งแป๊บเดียวนะครับเข้ารูเลยนี่นะครับโดนราคาพันแปดนะครับก็ได้ไปแล้วครับณเบอร์เก้านะครับก็นี่คือโฉมหน้าผู้ที่โชคดีนะครับกับบัตรราคายี่สิบบาทนะครับยี่สิบมาอีกแล้วนะครับ
คณะกรรมการคล่องแคล่วว่องไวนะครับจำหน่ายขายบัตรขายตั๋ว
กับของรางวัลชิ้นใหญ่นะครับ เป็นที่นอนปิกนิกนะครับ
เราก็พร้อมที่จะปล่อยน้องหนูนาเข้ารูแล้ว
ราคาหนึ่งพันบาท กำลังขายบัตรขายตั๋วนะครับบัตรยี่สิบบาทนะครับณบัตรราคายี่สิบบาทนะครับ
โอ้น้องหนู ตัวนี้นะครับ ชื่อนางมาศ น้องหนูตัวนี้ชื่อนางมาศนะครับน้องนางมาศจะเข้ารูไหน
มีชื่อด้วยนะครับ
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีใจตู้เย็นพัดลมหม้อหุงข้าวนะครับเรามีไว้บริการพ่อแม่พี่น้องนะครับยกมือดักกวักมือเรียกนะครับรูละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
น้องหนู เรามาดูกันนะครับว่าหนูจะเข้า
สมาชิกทุกท่านพร้อมคณะกรรมการนับหนึ่งคณะกรรมการนับสอง
รูหมายเลขใดนะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับกับรางวัลใหญ่เป็นที่นอนปิกนิกนะครับหลับ
เราพร้อมที่จะปล่อยน้องหนูนาเข้าสู่รูแล้วนะจ้า
บัตรราคายี่สิบบาทนะครับ
โชว์น้อง
ถือว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับสำหรับวันนี้
มาได้เลยจ้า
เรามาลุ้นกันเลยครับไปแล้วครับน้องหนูไปแล้วไปแล้ว
เข้ายังเข้ายังยังเข้ายังอีกอ้าวเข้าเรียบร้อยคณะกรรมการว่อง้ไวนะครับเข้าแล้วหมายเลข
เข้าไปแล วครับ เบอร์ยี่สิบสามนะครับ
ยี่สิบสามอ่า
นี่
ขอขอบคุณนะครับ
โฉมหน้าผู้โชคดีอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
คุณพี่สาวที่เดินทางมาจากสะแท่นนะครับ
อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับกับบัตรราคายี่สิบบาท
อ่ารอบต่อไปคณะกรรมการของเราเตรียมโอ้โหวันนี้
เล่นไปแล้ว นี่นะครับ ได้จริงนะครับ
คณะกรรมการเรามีเครื่องดื่มชูกำลังเยอะแยะมากมายนะครับ
ได้จริงไปแล้ว กับของรางวัลชิ้นใหญ่นะครับ
พร้อมโชว์แล้วนะครับพร้อมโชว์แล้วนอนแล้วถังห้าร้อยลิตรของ ของขาดนะครับจัดให้วันนี้ เรียบร้อยเลยจ้า
นี่ก็เป็นสีสันแห่งการทำบุญ
ทุกบาททุกตังคณะกรรมการเราไม่ได้ไปไหนนะครับเราจะให้
มิติใหม่นะครับ
พร้อมกับ
ไม่ได้มีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่เป็นการทำบุญแบบการกุศลนะครับ
กองกฐิน วัดศรีโพธิ์ทองบ้านกระเนียงของเรานะครับ
กับ ร่วมลุ้นโชคชิ้นใหญ่กับหนูนาพาโชคนะครับ ท่านที่มีจิตศรัทธาในการทำบุญก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วไปค่อนข้างมากมายนะครับแต่ละท่าน
ว่องไวนะครับพอถึงตุ้มตังเสร็จเรียบร้อยนะครับจำหน่ายขายบัตรขายตั๋วเสร็จแล้วนะครับ
เสี่ยงโชคกันไปนะครับ
ก็ส่งสัญญาณมานะครับเราพร้อมที่จะปล่อยน้องหนูเข้ารูนะจ้า
หวังว่าที่จะได้ที่นอนผืนใหม่เข้าไปนอนนะครับ ก็ณขณะนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ มีที่นอน ปิกนิกอันใหม่ไว้ไปเพื่อปิกนิกกับครอบครัวก็ ใช้ได้นะครับ
ผมนวมไปอ๋อนั่นก็หมอนหนึ่งใบนะครับแล้วก็
มีหมอนหนึ่งใบนะครับ
น้ำอัดลมอีกพันลิตร
พร้อมปิกนิกเลยนะครับ ที่นอนหมอนถาดตะมุงนะครับ แล้วก็น้ำอัดลมนะครับ ไว้กินแก้กระหายนะครับ สำหรับณตอนนี้ก็ บัตรตั๋วที่ขายนะครับ ก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าน้องหนู
คณะกรรมการจำหน่ายขายบัตรเสร็จเรียบร้อยพอถึงตุ้มสตังค์เรียบร้อยแล้วครับก็ออกสู่ด้านนอกฟอนะครับ
จะวิ่งเข้าไปรูใดนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้คณะกรรมการได้ออกจากวงล้อมเรียบร้อยแล้ว
พร้อมหรือยังพี่น้องจ๋า
พร้อมหรือยังครับ
ถ้าหากพร้อมแล้ว รอลุ้นด้วยช่วยกันนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
วันนี้น้องหนูนิดติดลมนะครับ น้องหนู เราเพิ่งเปลี่ยนใหม่เมื่อกี้นี่นะครับเอาคณะกรรมการพร้อมนับหนึ่งนะจ๊ะ
น้องหนูว่าไง นับหนึ่ง
การพร้อมนับสองนะจ๊ะคณะกรรมการนับสามก็ปล่อยน้องหนูเข้ารูนะจ๊ะน้องหนูนิดติดลมนะเข้าหรือยังเข้าแล้วจ้าเข้าแล้ว
นับสอง นับสามไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับไปแล้ว ไปแล้ว เข้าไปแล้วนะครับ น้องหนูนี่เข้าเร็วมากมายเลยนะครับตอนนี้
เข้าแล้วหมายเลข
เลขที่เข้านะครับ
สามสามท่านใดที่ไม่โอ้โห
เบอร์สามสามนะครับท่านใดที่ผู้โชคดี
คุณพี่สาวด้านฝั่งซ้ายมือนะครับของพิธีกรนะครับ
เอาอีกแล้วนะครับ เอาอีกแล้วนะครับผู้โชคดี
กับตุ้มตังไปครับจัดหนักจัดเต็มนะครับรอบใหม่
รับไปแล้วนะครับ สองครั้งนะครับสำหรับผู้โชคดีท่านนี้
ใครที่ยังไม่ได้นะครับก็อย่าไปผิดหวังนะครับเดี๋ยวคณะกรรมการเราจัดให้นะครับทั้งคืนวัน้นี้
ไปอีกแล ว ไปอีกแล้วนะครับ ซื้อจริงได้จริงนะครับ กับบัตรราคา ยี่สิบบาท หนูนาการกุศลในครั้งนี้นะครับ แจกจริงนะครับ รางวัลเหลืออีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ยังไม่ทันได้ออกนะครับ
คณะกรรมการเก็บบัตรเก็บตั๋วให้เรียบร้อยนะครับเช็คบัตรด้วยนะครับทุกรอบนะครับเช็คบัตรด้วย
ก็
เช็คบัตรเช็คตั๋วเข้ารูเลยจ้ะเข้ายังเข้ายังยังไม่เข้านะยังยังเข้าเลยจ้ะเข้าเลยจ้ะ หมายเลขห้านะครับโอ้โห ขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่สาวด้านหน้านะครับอ่ะ ได้รับไปนะครับพัดลมหนึ่งตัวกับ น้องเอลซ่าน้ำไม่อาบหนึ่งตัวนะครับที่คณะกรรมการเราจัดให้นะครับ อ่ะคณะกรรมการเก็บบัตรเก็บตั๋วของเก่าให้เรียบร้อยนะจ้าว่องไวว่องไว เพื่อเราจะ มาด้านนอกด้วยครับ เอาจักรยานออกมา วันนี้เราทำจริงนะครับเราไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ ทีมงานของเรานี่ทำเพื่อการกุศลนะครับให้กับวัด กระเดียงวัดศรีโพธิ์ทองบ้านกระเดียงของเรานะครับ พร้อมกันยังพี่น้องจ้า หากพร้อมแล้วก็โยกตามจังหวะเพลงยังหน่อยนะครับ บ่มีผู้ใดโยกอะไร ที่ก่อนก็ดีเจ พร้อมแล้วก็นับสอง ขอความกรุณานะครับตบมือด้านนอกได้นะครับอย่าเคาะ ผนังนะครับเพราะว่าน้องหนูผมใจอ่อน นะครับอ่าน้องลูซี่ลูซี่พร้อมยัง เอา คณะกรรมการนับหนึ่ง น้องลูซี่สีออกแล้ว คณะกรรมการนับสองน้องลูซี่ก็สีออกแล้ว การนับสามเอาน้องลูซี่เขาลู่รถจ้า ก่อนผู้ใดบ่ได้ประกาศครับ ข้าวเย็นกับเครื่องดื่ม
สำหรับผู้ที่โชคดีนะครับได้รับจักรยานสีแดงไปนะครับราคา
บำรุงนะครับ สองร้อยครับยังยังไม่พอจัดให้อีก
สองพันห้าร้อยบาทนะครับ เราไม่ขายเราขาย
ขออีกสอง
สี่สิบ บาทนะครับ
ขออีกสอง
โอเค
คณะกรรมการเราใจดีใบละสองร้อยครับรางวัลใหญ่ออกครับบางทีท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
ได้ละ
รักรูไหนชอบรูไหนเลือกรูนั้นไม่มีอั้นไม่มีหนีได้ทันทีทีมงานหนูนาพาโชค จ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้อง ใบละสองร้อยเสียบอยไว้ไงเสียบอย สักหน่อยไหม สักสองใบไหม เออนี่นะครับที่เหมาให้กับทีมงานเชิญออกสู่ด้านนอกครับจัดรูให้เรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับทีมงานหนูนาพาโชคนะครับรอบนี้สองร้อยนะจ๊ะสองร้อยน้องคณะกรรมการเราบอกว่าเข้ารูไหนเราจ่ายทันทีคณะกรรมการพร้อมนับหนึ่งจ้าคณะกรรมการพร้อมนับสองจ้าคณะกรรมการพร้อมปล่อยน้องหนูเข้ารูเลยจ้า ไปเลยจ้าไปเลยจ้าไปยังยังไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้ายังไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้ายังไม่เข้านะจ๊ะเอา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 พี่น้องจ๋าตบมือช่วยหน่อยก็ได้นะอย่าไปคว้างอย่าไปคว้างตบมือได้อย่างเดียวเข้าเลยจ้า หมายเลขสามสาม นี่แหละครับเขาเรียกว่าบุญวาสนาเอาพี่น้องจ๋ามีรถหรือเปล่าครับมีรถเอารถไปจอดเอาคณะกรรมการเครื่องดื่มครับไปยกไปเลย อ่ะ โอเคนะครับนี่เขาเรียกว่าโชค บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับ รางวัลใหญ่ของทีมงานหนูนาพาโชคของเราไปวันนี้เอารอบต่อไป เรายังไม่หนีเรายังไม่ท้อนะครับรางวัลใหญ่มาเราก็จะ